สวัสดีค่ะอ่าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อพี่นภัสรินมั่งคั่งค่ะ
อยู่ที่
อยู่ที่บ้านศรีสวายตำบลจีเด็กอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ปลูก เออแตงกวากี่ไร่คะ
หนึ่งไร่เศษค่ะไร่นิดนึง
หนึ่งไร่เศษ ตอนนี้อายุกี่เดือนแล้ว
สามสิบสองวันค่ะ
สามสิบสองนะคะอ่ะคุณพูดถึงโฟทีนิดนึงว่าพ่นมาสี่ครั้งนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ความดีของเขาก็คือแบบจุดเด่นของเขาเลยคือแตงเราจะแตกแขนงเยอะ
อืม
พอได้เก็บลูกเนี่ยรสชาติมันจะดี เป็นแตงกรอบหวานค่ะ
อ๋อ
และเรื่องของความแข็งแรงก็คือว่าขั้วแตงจะเหนียว
อ่า สุดยอด
ค่ะข้อดีของเขา
ค่ะ
ถ้าจะ
ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
ผลผลิตเนี่ย
เมื่อก่อน
เพิ่มขึ้น จากเมื่อก่อนในวันแรกถ้าเราได้เก็บเนี่ย ก็จะได้อยู่ประมาณสามสิบกิโล
ภาษาภาษาคนที่เก็บแตงรุ่นแรกเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บโคนใช่ไหม
เก็บลูกโคนค่ะ เก็บลูกโคนก่อน
อ่า
ถ้าก่อนหน้านั้นไม่เคยใช้โฟทีลูกโคนจะไม่เคยได้ จะร่วง ลูกโคนนี่จะหายหมดเลย
จ้ะ
เราก็ไม่รู้สาเหตุหรอก พอตอนมาฉีดโฟทีเนี่ย จะได้ลูกโคนหมดเลย
อ่าฮะ
อันนี้เก็บวันแรกคือลูกโคนนะคะลูกโคนวันแรกเลย
จ้ะ
นี่คือได้หมด
ปกติได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ปกติจะได้อยู่วันแรกจะได้สามสิบกิโล พอเริ่มใช้โฟทีจะอยู่ที่ร้อยโลขึ้น
อ๋อ โอ้โห สุดยอด
ค่ะ
สุดยอดมากๆค่ะ
อันนี้เป็นบัตรครั้งแรก ที่ใช้โฟที
อ่ะ
ประทับใจค่ะ
จ้ะ โอเคค่ะพี่ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ